สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูน้อยในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เรียนในเรื่องของแผนภูมินะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องแผนภูมินะคะ ในคลิปที่แล้วครูสอนเรื่องของแผนที่ไปนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องแผนภูมินะคะ นักเรียนนะหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าสองร้อยห้าสิบสองค่ะนักเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยห้าสิบสองอ้าวแล้วเรามาดูกันนะคะ เรื่องของแผนภูมินะคะ แผนภูมิหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงรูปร่างหรือว่ารูปแบบรูปเรขาคณิตนะคะ ที่ใช้แทนขนาดของข้อมูลที่ใช้ในการนำเสนอข้อมูลทางสถิตินะคะ ก็คือแทนที่จะเป็นตัวเลขเราก็นำเป็นรูปภาพนะคะ หรือว่าแผนภูมิแท่งขึ้นมาแทนนั่นเองนะคะ ซึ่งแผนภูมิจะมีทั้งหมดอยู่สามแบบด้วยกันนะคะ ได้แก่แผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิแท่ง และแผนภูมิวงกลมนะคะ สำหรับป หก นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของแผนภูมิรูปภาพกับแผนภูมิแท่งกันนะคะ ดูตัวอย่างเลยนะคะตัวอย่างที่จะเห็นนะคะ เป็นแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ ก็จะมีรูปของสุนัข รูปของแมว รูปของนกใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นตามนี้ แล้วเขาก็จะกำหนดให้ด้วยว่านะรูปสัตว์หนึ่งรูปแทนจำนวนสัตว์เลี้ยงสองตัวนะคะอ่ะเราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะอ่ะหมามีกี่รูปนะคะ เขาก็วาดไปสองรูป แต่มันไม่ใช่ว่ามีแค่สองตัวนะคะ เพราะว่าแต่ละรูปแทนสองตัว ฉะนั้นสุนัขจะมีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน สี่ตัวใช่ไหมคะ แมวหนึ่งรูปแต่เท่ากับสองตัวนะคะ นกสามรูปเท่ากับหกตัวนั่นเองนะคะ ดูกำหนดด้วยว่าเขาหนึ่งรูปแทนเท่าไหร่นะคะ ต่อไปไปดูแผนภูมิแท่งนักเรียนนะคะ แผนภูมิแท่งแสดงจำนวนนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่ง ที่ชอบรับประทานนะคะ ผลไม้ชนิดต่างๆ มีรับประทานอะไรบ้าง มีมังคุด ลำไย แคนตาลูป องุ่น แล้วก็ส้มใช่ไหมคะนักเรียนนะ นักเรียนก็จะดูตามภาพเลยนะคะ แล้วก็จำนวนนักเรียนนะคะอ่าเช่น มังคุดนักเรียนที่ชอบมีทั้งหมดสิบคนนะคะอ่าลำไยก็จะมีหกคน แคนตาลูปมีเท่าไหร่คะ เก้า องุ่นมีแปดใช่ไหมคะ องุ่นมี มี องุ่นมีแปดนะคะ ส่วนส้มมีเท่าไหร่ ส้มมีสามนะคะ อันนี้เราก็สามารถอ่านแผนภูมิได้นะคะ แผนภูมิแท่งกับแผนภูมิรูปภาพ สำหรับแผนภูมิรูปภาพเขาก็กำหนดด้วยนะคะ ว่าหนึ่งรูปแทนจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อันนี้ง่ายๆ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่นักเรียนสามารถที่จะทำได้อยู่แล้วนะคะ คุณครูมั่นใจว่านักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ นักเรียนหน้าสองร้อยห้าสิบสามค่ะนักเรียนสองร้อยห้าสิบสาม เขาให้อ่านแผนภูมิแท่งนะคะ แสดงจำนวนนักเรียนจำนวนเด็กที่เกิดในเดือนมกราคม จนถึงกรกฎาคม ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นักเรียนก็สามารถอ่านได้เลยนะคะ ก็ดูตามแผนภูมิเลย แล้วก็ตอบคำถามคุณครู ห้า ข้อนะคะอ่าแล้วก็ทำส่งคุณครูนะคะ อย่าลืมนะคะทำส่งคุณครูด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงในไลน์ห้อง แล้วก็ส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูตรวจนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ และนักเรียนคนไหนที่ยังทำงานค้างอยู่นะคะ ยังไม่ส่งก็ให้ทำงานย้อนหลังส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ